อัปเดตความเคลื่อนไหวคอนเสิร์ตที่มาเก๊าเมื่อวานนี้มีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นเลยนะคะ หนึ่งในนั้นก็มีดาราคนดังอย่างคุณแองเจล่าเบบี้บินมาดูคอนเสิร์ตของสาวๆแบล็คพิงค์ด้วยเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม น่ารักเชียวค่ะ มีแฟนๆจับภาพได้แบบชัดๆกันเลยทีเดียวนะคะ เธอนั้นเป็นเมนใครนั้นไม่รู้ค่ะ รู้แต่ว่าเธอเป็นบลิ้งค์อย่างแน่นอนแบล็คพิงค์ค่ะมาเยือนถึงถิ่นขนาดนี้นะ ก็บินมาดูคอนเสิร์ตของสาวๆกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนเหตุการณ์ในคอนเสิร์ตเมื่อวานนี้เห็นเต้าลิศค่ะมีพลาดนะนิ้วเบียดด้วยเหมือนกัน ความที่แรปไปด้วยนะคะ เต้นไปด้วยค่ะ ก็จะส่ง mini heart ให้กันกับบลิ้งค์ก็กลายเป็นว่านิ้วมันเบียดกันซะอย่างนั้นนะคะ แม่ๆเนี่ยใจหายแวบกันเลยทีเดียวเนาะส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ อันนี้หลายคนคงจะเห็นกันแล้วนะคะ ที่มีแฟนคลับโยนตุ๊กตาใส่น้องลิซ่าบนเวที เธอค่ะหน้าเสียเลยนะคะ คงจะตกใจมากค่ะ แล้วก็มีโมเมนต์ตอนที่เธอเดินออกจากตรงนั้น เรียกว่าก็คล้ายๆกับว่าจะโกรธๆอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ก็เห็นคุณนินอยนะคะ ที่เป็นตัวแทนหมู่บ้านค่ะ ที่บินตามดูคอนเสิร์ตของ Blackpink เนี่ยไปทั่วโลก ได้มีการช่วยเคลียร์ช่วยประสานช่วยอธิบายให้แล้วนะคะ ให้กับคนที่โยนตุ๊กตาขึ้นไปอะค่ะ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยเห็นว่ามีการยกมือไหว้ขอโทษกับน้องลิซ่าด้วยนะคะแล้วน้องลิซ่าเองเธอก็สปิริตดีมากๆค่ะ มีการให้อภัยบลิ้งค์คนนั้นนะ ไม่ได้โกรธเลยนะคะ ก็เอาเป็นว่าคราวหน้าคราวหลังค่ะ อย่าทำเลยนะคะ ถ้าอยากจะให้อะไรกับศิลปินเนี่ย ก็ฝากพี่ manager หรือว่าทีมงานแถวนั้นเนี่ย เอาไปให้ดีกว่าเนาะ ดีกว่าโยนขึ้นไปแรงๆแบบนั้น มันอาจจะไปโดนศิลปิน แล้วก็ทำให้เกิดอันตรายได้ แถมมันดูไม่น่ารักเลยอะค่ะ ซึ่งโชคดีนะคะที่น้องลิซ่าเธอไม่เป็นอะไร แล้วก็มีบลิ้งค์คนไทยนะคะ อย่างคุณนินอยช่วยประสานทำให้ทุกอย่างมันก็เลยโอเคค่ะ แล้วก็คิดว่าตอนนี้คนที่โยนตุ๊กตาขึ้นไปบนเวทีก็คงจะได้รับบทเรียนไปแล้วด้วยนะคะแอดก็เอาบรรยากาศนะคะเก็บตกจากคอนเสิร์ตแบล็คพิงค์ที่มาเก๊านะคะ เมื่อวานวันแรกมาฝากนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตอีก1วันเนาะก็มารอติดตามดูกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า